เข้าชิงคือคุณโบกี้ไลออน คุณนนทนนท์ คุณบิวกิ้น และคุณเจมส์ซาเตอร์ครับ
และต้องขอประกาศเลยนะคะว่า
ครับ คนที่รับรางวัลนี้นะครับ How Best Singer Award สองพันยี่สิบสาม ได้แก่ คุณบิวกิ้น พุฒิพงศ์ อัสสรัตอัสสรัตนกุลครับ
ขอแสดงความยินดีกับคุณบิวกิ้นนะคะ แต่ว่าวันนี้คุณบิวกิ้นติดภารกิจนะคะไม่สามารถไม่สามารถมารับรางวัลได้นะคะ
โอ้น่าเสียดายมากเลย
แต่ว่าก็ส่งคลิปวิดีโอความรู้สึกมาให้ค่ะ ไปชมกันค่ะ
สวัสดีครับผมบิวกิ้นนะครับผมขอบคุณทางนิตยสารไทม์มากนะครับสำหรับรางวัล Time Best Singer Award นะครับก็ขอบคุณทุกคนมากที่สนับสนุนแล้วก็ช่วยโหวตให้ด้วยนะครับยังไงก็เดี๋ยวผมก็จะทำงานดีๆออกมาอีกแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับขอบคุณทุกคนจริงๆแล้วมันก็เป็นคุณค่าทางจิตใจในการทำงานของผมมากขอบคุณมากครับ
ขอบคุณคุณบิวกิ้นนะครับที่ส่งคลิปมา